สวัสดีค่ะ ช่องดารารอบโลกมาแล้วสำหรับประเด็นของลำไยไหทองคำนะคะ ที่โดนฟ้อง 200 คดีเนี่ยทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะล่าสุดเนี่ยทางนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้เปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนแล้วนะคะ โดยนักข่าวเนี่ยได้ถามว่าถึงเรื่องที่มีเพจขึ้นว่าลำไยเนี่ยโดนฟ้อง 200 คดีด้านนายห้างเนี่ยจึงเผยว่า ไม่มีอะไรครับไม่ขนาดนั้นร้องเพลงเดียวเขาไปแจ้งที่โรงพักที่จังหวัดนนทบุรีเพลงโบรักสีดำคือร้อยวันพันปีเพลงนี้เขาไม่เคยฟ้องแค่เป็นการกลั่นแกล้งกันซึ่งถ้าฟ้องไม่ถึง200คดีถือว่าเป็นการปั่นให้เขาถูกดูเกียรติเขาก็ต้องฟ้องกลับหมิ่นประมาทคือคดีพวกนี้ต่อให้เป็น300คดีเขาก็รวมเป็นคดีเดียวกันเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์มันเป็นเรื่องรู้เท่าไม่ถึงการเพลงตั้งแต่สมัยก่อนฝ่ายกฎหมายที่มายื่นคือเขาเรียกเกินจริงเพราะกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์เขาให้แค่ 400,000 บาทปราณีประนอมยอมความกันก็เหลือไม่ถึง 3-4 หมื่นฉะนั้นเราพร้อมจบที่ศาลเราเคลียร์ทุกค่ายค่ายใหญ่ค่ายเล็กเราจ่ายมาหมด มีแค่บางค่ายที่เขามีเจตนาไม่เคลียร์ไม่ไกล่เกลี่ยขู่กรรโชกมันจะกลายเป็นการกลั่นแกล้งอย่างเพลงโบรักสีดำคนแต่งเพลงก็อยู่แถวบ้านผมที่ยโสธรเป็นครูบาอาจารย์ผมนี่แหละแต่พอดีขายให้ค่ายที่ผ่านมาไม่มีการจับกันแต่พอลำไยร้องก็พุ่งเป้ามาที่ลำไยเราก็ให้ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายและค่ายก็เคยเกิดก็แจ้งกันมาขอราคาที่สมควรก็เคลียร์กันไปแต่ถ้าฟ้อง20ล้าน10ล้านหรือ5ล้านมันก็เป็นการค่ากำไรเกินควรทางนักข่าวนะคะถามว่าเพลงโบรักสีดำเนี่ยทางค่ายเนี่ยเรียกถึง20ล้านเลยเหรอทางนายห้างนะคะก็ได้ตอบว่า ผมเห็นหมายมาเรียกหลายล้านอยู่เขาบอกว่าเขาแจ้ง200คดีซึ่งมันไม่มีแจ้งขนาดนั้น แต่มันเป็นการปั่นคำทำให้เกิดการ จงเกลียดจงชังทำลายชื่อเสียง ตอนนี้ฝ่ายกฎหมายของเรากำลังร่างฟ้องกับคนที่ให้ข่าวคือฝ่ายกฎหมายอีกบริษัทที่กล่าวเกินจริงคือคดีไม่ถึง200ถือว่ากล่าวใส่ร้ายเกินจริงคือมันเป็นคดีเดียวมีเหตุครั้งเดียวที่มีหลักฐาน และไม่ใช่ทางช่องค่ายเอาลง แต่เป็นช่องอิสระเขาเอามือถือไปถ่ายแล้วมาลงช่องของเขา เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลายเดือนแล้วเราให้ผู้ใหญ่ที่รู้จักกันไปเจรจาแต่เขาไม่คุยเขาจะเอาเยอะกว่านี้มีแค่โรงพักเดียวที่ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา แต่ผู้ใหญ่ที่ไปพูดคือเขาจะเอา3 ล้าน แต่เรามองว่ามันเยอะไปแค่เพลงเดียว เพราะกฎหมายลิขสิทธิ์มันวางโทษไว้แค่ 400,000 บาท ถึงรวมคดีเป็นคดีเดียว แต่กันไม่ยอมความโดยที่เรารับสารภาพ รู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้เจตนาทำละเมิด ไม่ได้ก๊อปปี้ซ้ำ ศาลจะเป็นคนตัดสิน 3-5 หมื่น แล้วแต่พอเราโทรไปคุยเขาไม่ลดต่ำกว่านี้ ตอนนี้เพิ่งมีหมายเดียวที่โรงพักบางบัวทอง หรือบางใหญ่นี่แหละ แต่ที่บอกว่า 200 คดี มันคือการใส่ร้ายป้ายสี กฎหมายลิขสิทธิ์มันยอมความกันได้ เสียค่าปรับกันไป แล้วคดีลิขสิทธิ์เริ่มลกศาลแล้ว พอเพลงไม่ดังก็อยากให้เขาร้องเพลง พอร้องแล้วก็ไปจับลิขสิทธิ์เขาในคาราโอเกะ มันเป็นช่องโหว่ของฝ่ายกฎหมายบางพวก และทางนักข่าวก็ถามนะคะว่าแบบนี้นายห้างจะเดินทางไปโรงพักไหม ทางนายห้างก็ตอบว่า เราไม่ให้แสงครับ เดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายจัดการ ตอนนี้สิ่งที่เขาไล่จับมันได้รับผลกระทบทั้งหมอลำหมู่หมอลำเล็ก รถแห่ เขาไม่เล่นเพลงเก่าแล้ว เพราะคุณไปไล่จับเขา ตอนนี้รายได้จาก YouTube ไม่มีคนที่ถือลิขสิทธิ์เลยอาจต้องมาเก็บเกี่ยวตรงนี้ พวกนักกฎหมายบางคนไปซื้อลิขสิทธิ์มาเพลงละ 10,000 แล้วไปเขียนย้อนหลัง เมื่อ 3 ปีที่แล้ว แบบเพิ่งร้องเมื่อวาน ก็กดดันจับวันนี้ได้ เพราะกฎหมายมันคุ้มครองย้อนหลัง เราไม่รู้ว่าเขาจะไปย้อนหลังถึงเดือนไหน ปีไหน เพราะเป็นสัญญาที่รู้กันแค่2คน ตอนนี้เราต้องเรียกร้องเรื่องทำหมายลิขสิทธิ์ว่าควรต้องชัดเจน ว่าถ้าจะเอามาทำ master ต้องจ่ายเท่าไหร่ ตอนนี้ผมซื้อค่ายใหญ่สบายที่สุด เราจ่ายชำระมาตลอด ปีหนึ่งผมจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปทุกค่ายเกือบ2 ล้านต่อปี หมดปีก็ไปจ่าย บางค่ายเนี่ยอยากให้เราซื้อยาวๆ5 ปี เราก็ซื้อ เพราะเราไปร้องเพลงเขา อย่างค่ายอินดี้เล็กๆ พักพวกกัน ฝากเราร้อง อยากให้ลำไยร้อง ตอนที่ลำไยสร้างปรากฏการณ์เอาเพลงเก่ามาร้องจนดัง จนมีชีวิตอีกครั้ง ทุกคนมาฝากให้ลำไยร้อง แต่พอลำไยร้องเสร็จ คุณได้สิทธิ์ในการไปจับคาราโอเกะหรือ รถแห่ต่างๆ สุดท้ายเนี่ยมาได้จับลำไย ตอนนี้เราจะไปร้องเพลงให้พวกคุณอีกไหม ไม่อยากร้อง ให้แล้ว รุ่นพ่อแม่ให้ร้อง แต่รุ่นลูกไม่ให้ร้อง คือมันไม่จบ เราไม่อยากกระทบกระทั่งกับใคร เราอยากเป็นคนที่น่ารักในวงการทำธุรกิจด้วยกัน ทำค่ายด้วยกัน เราก็อยากให้ถูกต้องตามกติกา แต่บางค่ายที่ไปไล่จับทุกวันนี้ บางทีนักกฎหมายนอกรีตเนี่ยมันหลายอย่าง ในช่องว่างกฎหมายไปซื้อลิขสิทธิ์มาข่มขู่นักร้องบ้านนอกที่ไม่รู้ แต่เรื่องนี้เอา AI มาไล่จับ ซึ่งต่อจากนี้ลำไยจะเปลี่ยนสคริปต์ร้องเพลง เราก็ทำเพลง อยากให้เพลงดัง ให้เอาไปร้องก็ได้หมด ผมไม่เคยจัดเก็บใครแม้แต่บาทเดียว เราอยากเป็นมิตรภาพกัลยาณมิตรที่ดีกับทุกค่ายเพลง ทุกฝ่ายกฎหมาย แต่บางค่ายไปใช้นักกฎหมายที่ไม่มีจรรยาบรรณที่จะมาปกป้องค่ายเพลงอย่างแท้จริง ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่กล้าร้องเพลงนอกรีตอีก เพราะเขาไม่มีเงิน ขณะเดียวกันนะคะ ทางทีมข่าวเนี่ยนะคะ ก็ได้ติดต่อเนี่ยสายตรงไปหาผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องรุ่นใหญ่อย่างศิริพร อำไพพงษ์นะคะ เป็นศิลปินต้นฉบับที่ขับร้องเพลงโบรักสีดำ จนสร้างชื่อให้เจ้าตัวเนี่ยดังเป็นพลุแตกเมื่อ 34 ปีก่อน โดยระบุว่านะคะ พี่นางศิริพรก็เพิ่งทราบข่าวนี้ แต่ไม่รู้รายละเอียดใดๆ เนื่องจากเป็นเพียงศิลปินที่ร้องเพลงดังกล่าวเท่านั้น ไม่ได้ถือครองลิขสิทธิ์ โดยผู้ถือครองลิขสิทธิ์เนี่ยคือบริษัท PGM Record จำกัดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ